สวัสดีครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับเรื่องลับมีดนะฮะพอดีไปทำอย่างอื่นอยู่นะครับเลยไม่ได้ค่อยมาลงนะหายไปค่อนข้างพักใหญ่เลยนะ <coughs> พอดีวันนี้ผมมี ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับเป็นเรื่อง ของหินลับมีดนี่แหละนะครับ ซึ่งผมก็ลองนะคือลองครั้งแรกเลยนะเพิ่งได้เมื่อตอนบ่ายนี่ครับได้มาปั๊บผมก็ test เลยนะ test เลยเป็นแบรนด์ของ yj เนี่ยฮะ เป็นหินลับมีดนะครับของ yj ของจีน งานจีน เป็นแบรนด์แรกผมเห็นเขาตีแบรนด์นะผมก็เลยซื้อนะลองซื้อมาใช้ดูนะ สิ่งที่พบเจอกับหิน ก้อนเนี้ย บอกเลยประทับใจ สุดๆเลยครับ จริง ผมไม่คิดว่างานจีนจะออกมาดีประมาณนี้นะ เป็นแบรนด์นี้เลยครับของ yj เนี่ยครับผมซื้อมา2ก้อน 2,000 กริด กับ 4,000 กริดนะไอ้ซื้อมา test นะ เดี๋ยวอีกหน่อยคิดว่าจะซื้อ 4,000 กับ 8,000 เข้าไอ้จะซื้อ 8,000 ไอ้ 6,000 กับ 8,000 เข้ามาอีกนะ ผลที่ได้ test มาแล้ว test กับอะไรมา test กับมีดญี่ปุ่นสอดไส้เล่มนี้ครับ บอกตรงหินป่งกินไม่ลงครับ นะนี่ครับ test แล้ว สิ่งที่ได้โอ้โหบอกตรงนะ หินก้อนเนี้ย มันกินเหล็กเล่มเนี้ย เป็นขนมเลยดำปีเลยดูหน้าหินดูได้ฮะดำปีเลยนะอันเนี้ยฮะ กินดีมากนะ เจ้า 2,000 กินดีกินดีมากส่วนเจ้า 4,000 กริด ไม่น้อยหน้ากันนะฮะตามกริดเขาครับ กินดีเหมือนกันดุดันไม่เกรงใจใครเลยจริงๆกินดุดันมากยอมเลยครับนะ 2,000 นี่กินดุมากเจ้า 4,000 ก็จะย่อมๆลงมานิดนึงนะตามกริดเขานะกริดยิ่งสูงก็ช้าลงมาอีกนิดนึงนะแต่ก็ดุดันเหมือนกันนะครับ ผม happy มากถูกใจมากเลยเป็น แบรนด์แรกของจีนที่ผมถูกใจนะ เพราะถ้าเป็นไม่ตีแบรนด์แบบเนี้ยผมก็ไม่กล้าซื้อนะอันเนี้ยผมก็ไม่กล้าซื้อนะอันนี้ผมสั่งเข้ามาจากจีนนะครับในไทยไม่มีขายนะครับไม่มีขายนะคือต้องสั่งเข้ามานะ ฮะ ผมก็สั่งมา 2,000 กิจกับ 4,000 กิจแต่ค่ากริด รวมๆแล้วที่ผมดูค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับค่อนข้างที่ใกล้เคียงนะ ค่อนข้างที่ใกล้เคียง ผมไม่ขอเทียบกับหินค่ายของญี่ปุ่นนะไม่ขอเทียบนะเอาความรู้สึกส่วนตัวที่มีกับหินต้นนี้ดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะถ้าเทียบกันจริงๆผมก็มันก็เทียบไม่ออกอะเอาตรงๆนะเทียบไม่ออกครับผมนะ ค่ากริดส่วนค่ากริดอะต้องเพื่อนๆต้องไปลองเองนะครับส่วนตัวผมคิดว่าใกล้เคียงนะใกล้เคียง ใกล้เคียงมากเลย 4,000 ก็ใกล้เคียง 4,000 จริงๆนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจ 100% นะฮะก็ยังไม่ได้แบบชี้ชัดฟันธงเป๊ะๆนะครับ เพราะเป็นหินแบรนด์จีนแบรนด์แรกที่ผมซื้อมาเพื่อลดต้นทุน ของตัวเองนะครับ ถ้าฟักกระเป๋าตังค์ตัวเอง ซื้อหิน ญี่ปุ่นหนึ่งเล่มเอ้ยหนึ่งก้อนนะหินญี่ปุ่นหนึ่งก้อน ในราคาค่อนข้างที่จะแพง นะผมก็ลองดูว่าหินของจีนคุณภาพเป็นไงบ้าง คือที่ลองดูก็ ใช้ได้เลย ส่วนเรื่องซี่คมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แต่จ้านพอสมควร เกาะติดเลยฮะเกาะนิ้วติดเลยนะ จริงๆครับ สบายสบายเลยนะ คมค่อนข้างที่ดีให้คมค่อนข้างที่ดีมากเลยนะ ใช้ได้เลยนะ ไม่แพ้หินญี่ปุ่นเลยนะ กินเหล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ตุ้มตำตุ้มตำเป็นขนมเลยนะครับ เนี่ย เหล็กนี่ถือว่าค่อนข้างแข็งแล้วนะ ถือว่าผ่านแล้วนะ ถือว่าผ่านใช้ได้เลยนะ เป็นแบรนด์แรกครับที่ผมเปิดใจใช้นะ กับหินแบรนด์นี้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนี่อยาก จะทดลองใช้แบบผมได้นี่ก็ลองดูนะยี่ห้อนี้ครับ yj ยี่ห้อนี้เลยนะลองไปหาซื้อดูนะครับของจีน หาซื้อได้ที่ไหน ทักสอบถามส่วนตัวมาครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะ หรือไม่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ว่าหาซื้อได้ที่ไหน ลองไปใช้ดูกันนะครับสำหรับผมถือว่า happy มาก ใช้ได้เลย แจ่มเลยครับนะในราคาที่ไม่แพงด้วยนะ อันนี้ผมซื้อมาในราคา100ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ซื้อช่วงโปรด้วย <laughs> นะ อันเนี้ย100ต้นๆ100ต้นไม่รวมค่าส่งครับค่าส่งต่างหากนะ ผมถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะ2,000เนี่ยผมชอบมากเลยกินโป้งป้างดุดันดีมากเลย เจ้า4,000ก็ไม่แพ้กันนะ ไม่แพ้กันนะให้ซี่คมมาที่ค่อนข้างที่จะ เด็ดสตรีเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะ แหลมเลยเพื่อนๆลองไปหาดูนะ อันนี้ผมแกะกล่องมันมาเลยนะแล้วก็ไป test มาแล้วก็มาเล่าสู่ฟังนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจที่มีอาชีพนี้อยู่แล้ว อยากลดต้นทุนตัวเองนะครับ ยังไม่อยากเสียเงินกับราคาค่าหินที่มันสูงขึ้น ก็ลองมาลองใช้ดูได้ครับของแบรนด์ของจีนตอนจีนก็มีหลาย ๆ แบรนด์นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์แรกที่ผมทดลองใช้นะผมก็เลยลองมาซื้อดูเห็นราคามันโอเคน่ารักดี ผมก็ลองซื้อมาลองทดสอบดู สรุปมันโอเคมากๆนะเมื่อลองไปซื้อใช้ดูนะครับว่าเขามีรู้สึกว่ามีถึง10,000กิตมั้งครับ มีถึง10,000กิต10,000กิตนะก็มีตั้งแต่กิตต่ำสุด400ถึง10,000กิตเลยนะเพื่อนๆลองไปหาซื้อกันดูนะ ถ้าอยากได้เป็นเจ้าของก็ลองไปหาซื้อดู หรือจะให้ผมมาสั่งซื้อให้ก็ได้ แต่ผมบอกนะผมบวกค่าเสียเวลาผมนะครับนะในการสั่งนะครับ รู้สึกว่าจะได้15วันนะถึงจะได้ของนะครับโอเคครับผมมารีวิวหินลับมีดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ของค่าย yj ของจีนนะครับงานจีน จีนแต้ๆเลยนะครับ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับโอเคครับ อยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหน เกี่ยวกับการลับมีดสอบถามผมมาได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผมที่รับชมนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เช่นเดิมครับ ก็ทางใต้คอมเมนต์ Facebook แล้วก็ YouTube สองช่องทางโอเคครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับผม